อำเภอเมืองนครราชสีมานะคะได้ออกมาเร่งรัดให้เทศบาลตำบลบ้านใหม่สอบสวนหาข้อเท็จจริงกรณีปลัดเทศบาลทุจริตเบิกเงินประจำตำแหน่งและค่าตอบแทนรายเดือนขณะที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนครราชสีมาได้ตรวจสอบฎีกามีการเบิกจ่ายเงินตั้งแต่ปีงบประมาณ 2557 ถึง 2559 รวมเป็นเงินกว่า 400,000 บาทค่ะ นายสรายุทธแก้วกุลปรีชานายอำเภอเมืองนครราชสีมาได้มีหนังสือส่งไปยังเทศบาลตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเลขหนังสือที่นม 00236/61 ลงวันที่ 5 กันยายน 2559 เรื่องขอให้สอบสวนลงโทษร้อยเอกสุพรชัยเสวตมานกับพวกกรณีทุจริตเบิกเงินประจำตำแหน่งและค่าตอบแทนรายเดือน
โดยเนื้อหาของหนังสือตีตราลับนะครับระบุว่าอำเภอเมืองได้สั่งการเทศบาลตำบลบ้านใหม่ตรวจสอบและหาข้อเท็จจริงตามหนังสือเลขที่นม 00236/23 นะครับลงวันที่ 29 มีนาคม 2559 แต่ขณะนี้เวลาได้ล่วงเลยมานานนะครับอำเภอเมืองนครราชสีมายังไม่ได้รับรายงานผลการดำเนินการกรณีดังกล่าวแต่อย่างใดประกอบกับจังหวัดนครราชสีมาก็ได้แจ้งนะครับว่าผู้ร้องเรียนขอทราบผลการสอบสวนดังกล่าวอำเภอเมืองจึงขอให้เทศบาลตำบลบ้านใหม่เร่งรัดดำเนินการและรายงานผลให้อำเภอทราบภายในวันที่ 10 กันยายนนี้ครับ
ทั้งนี้ก่อนหน้านี้นายสกุลชัยสุพิมารสรองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่ได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรโพกลางเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีกับร้อยเอกสุพรชัยเสวตมานปลัดเทศบาลตำบลบ้านใหม่ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบสวนและรวบรวมหลักฐานส่งไปยังเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปท.ตามพระราชบัญญัติมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2551 ตามมาตรา 30 เพื่อดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงต่อไปแล้วค่ะ
ต่อมาผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์สอบถามไปยังนางสายเรียมเดโชสินสวัสดิ์นะครับรองนายกเทศมนตรีรักษาการนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่ถึงความคืบหน้าการดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงตามคำสั่งของอำเภอเมืองนครราชสีมาแต่นางสายเรียมระบุเพียงว่าไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลเรื่องนี้ครับ
ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าสำหรับกรณีที่ร้อยเอกสุพรชัยเสวตมานปลัดเทศบาลตำบลบ้านใหม่ถูกกล่าวหาว่าทุจริตเบิกเงินประจำตำแหน่งและค่าตอบแทนรายเดือนเกิดขึ้นเมื่อครั้งร้อยเอกสุพรชัยมีคำสั่งให้ไปช่วยราชการที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาโดยไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่หลักในตำแหน่งปลัดเทศบาลทำให้ไม่สามารถเบิกจ่ายเงินประจำตำแหน่งในอัตราเดือนละ 5,600 บาทและค่าตอบแทนรายเดือนในอัตราเท่ากันแต่มีสิทธิเพียงได้รับค่าตอบแทนรายเดือนในอัตราเดือนละ 3,500 บาทเท่านั้น
ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนครราชสีมาก็ตรวจสอบฎีกาเบิกจ่ายเงินประจำตำแหน่งนะครับและเงินค่าตอบแทนรายเดือนของร้อยเอกสุพรชัยตั้งแต่ปีงบประมาณ 2557 จนถึงปี 2559 นะครับเป็นเวลา 53 เดือนรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 48,100 บาทครับ